สวัสดีครับ และนี่ก็คือวันแรกครั้งแรก flight แรกทุกอย่างครั้งแรกในอินเดีย มา เริ่มกันเลยว่าท็อปเจออะไรบ้าง
So how much?
ผมก็เลือกเดินทางกับ Air India ครับ
เช้าแล้วทุกคนตื่นนะตื่นนะอันนี้เราก็เลยนะ เขาเป็น Memories of Thailand นะดูดิ เครื่องเราก็ไม่ได้นอนนะ เพราะว่าเราต้องทำงานนะครับ ก็อยู่ที่อินเดียแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็ landing เรียบร้อยที่ อะไรตอนนี้ ไม่ได้แออัดแบบที่คิดนะทุกคนตอนนี้ก็ต้องหาห้องน้ำก่อนส่วนใหญ่บนเครื่องนะครับคือจะเป็นคนอินเดียแบบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ก็ มาทำงานไม่ได้แบบมา เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาห้องน้ำก่อนเพราะว่าไม่อยากไปแย่งกันข้างหน้าเพราะคนน่าจะเยอะจริงๆ
และนี่ก็คือ The Top Venture นะครับ เราเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยในประเทศอินเดียครั้งแรกนะครับ และท็อปก็มากับคุณไหวนั่นเองครับเป็นผู้ร่วมเดินทางในทริปนี้ของเรานะครับ
จริง ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศานะครับ ก็ไม่ร้อนเนาะ ก็จะมีอากาศอ้าวๆเหมือนบ้านเรา ความชื้นนิดนึงนะ สวยนะ สนามบินเขาได้อยู่ เฮ้ย แล้วก็มีหลาย
Address, show me the address. And then show me the address. I want to check the price first.
So let's check the address first. Um นี่ก็หาที่ก่อนนะทุกคนเพราะว่า เออเราจะไปที่โรงแรมกุ้มกุ้ม กุ้มกุ้ม hotel เออ So how much? อะไรอ่ะ ทำไมไม่บอกราคา ถามราคาก่อน หิวมากทุกคนเรามาดูอาหารกัน มาดูเมนูอาหารกันนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทไม่เกินร้อยห้าสิบ ก็ได้อยู่นะเพราะว่าเขาทำสดเลยทุกคน ก็จะมีเบอร์เกอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คือ เป็นเนื้อเป็นเนื้อไก่เลยนะ จริงแล้วทุกคนก็คือที่สองพันห้าร้อยคือแบบพันกว่าบาทมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่ามันแค่ประมาณสิบห้ากิโลเท่านั้นเองทุกคนแต่เข้าใจอยู่ว่ารถติดมันก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้านาที ก็เลยด้วยความสงสัยไปตาม ที่ร้านนี้นะน่ารักมาก จริงๆแล้วก็คือแปดร้อยถึงเก้าร้อยเท่านั้น รูปีนะคะก็ประมาณสี่ร้อยไม่เกินนั้นอะสี่ร้อยห้าร้อยไม่ก็เดี๋ยวเราไปหาแท็กซี่กลับโรงแรมกัน ได้ขึ้นรถแท็กซี่แล้วทุกคนบอกเลยว่า ได้มาในราคา หนึ่งพัน รูปีก็คือประมาณห้าร้อย สี่ร้อยกว่าบาท ก็โอเค เพราะว่ามันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงไปโรงแรมนะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าเลยเพราะว่ารถติดด้วยนะ ก็ไฟ Let's see.
Fast road sealing, eighty-five rupees toll.
What? What's that?
Fast road, fast.
Cash.
Cash.
Cash?
eighty-five rupees toll tax.
No tax. How much?
eighty-five.
eighty-five?
eighty-five.
How many times?
How many times? twenty-five minutes.
twenty-five minutes?
Yeah.
เท่าไหร่นะ
อะไรนะ So, so
Expressway, right?
Expressway, is that right?
The tollway.
The tollway, right?
It is a Worli fast road, Worli Sea Link fast road.
อ๋อ เอาแล้ว
คนก็จะแบบ บีบแตรไปก่อนเอ้ยแต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อ๋อไม่เท่าไหร่อะไรนะปีบไม่หยุดเลย
บีบนะ คือเวลามาเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะข้ามสะพานไหมอะไรต่างๆของเขาอะคือ cross road เนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยรูปีต่อคนเลยทุกคน อันนี้เราก็เลยว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆไปก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องรีบอะไร อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะติดขนาดไหน Let's see แต่เริ่มติดละบีบแต่เก่ง
ก็คือรถบนทุกคันเลยอ่ะ คือรถมีแต่รอย
อ้าวรถชนปะ เฮ้ยแต่ก็มีรถชนด้วยนะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่บอกไฟแดง
ทุกคันเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ฝั่งนี้มันรถไม่ค่อยติดนะ น่าจะเป็นแบบ คน คนไม่ได้เข้าเมืองบ้างหรืออะไร แต่ฝั่งนู้นรถติดมากเลยนะ
Central Bank
จริงๆบ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะพื้นที่หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูข้างในกัน แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นก็คือ สะอาดมาก เลิศมาก นี่เลย ขับไปเรื่อยๆนะ
จะมี
เฮ้ย
สองพันก่อน
นี่นะครับ แนะนำเลยทุกคน เฮ้ย แต่ว่าสภาพบ้านจริงๆเขาก็เป็นแบบ เป็นบ้านเหมือนที่ทุกคนเห็นเนาะ ก็น่าจะเป็นชีวิตการเป็นอยู่จริงๆของเขานะ น่าจะเป็นเรื่องของความทรุดโทรมด้วย นี่นะครับห้องนอนของเราง่ายๆทำงานตรงนี้ วิวอะไรเอ่ยมาดูซิ คุณพระ เราอยู่ชั้นไหนอะเราอยู่ชั้นหนึ่งเลยเหรอ อืม โอเคนะ โอ้ความผัก นี่คืออะไรเชน อันนี้เหมือนจะ popular นะ อุ้ยไอติมไหม กินไหม ท้องเสียไหม ฮะท้องเสียไหมวะ เอ้า คืออะไรอ่ะอ๋อโอเค นี่ทุกคนเราได้ไอติมแล้วนะวันนี้ร้อนมาก จ่ายเงิน อืม อันนั้นน่ากินกว่าอีก มีผักนะทุกคน เหมือนบ้านเราเลย รู้แต่ว่ามะเขือเทศใหญ่มาก โอ้ย อืม ยังไม่เจออะไรแปลก
ยืมของทอด เอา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 เดี๋ยวตามซื้อ
อืม เดี๋ยวก่อน
เนี่ยตลาดที่บอกว่าใกล้ เนี่ยแถวเนี้ยใช่หมดเลยเนี่ย power bank อะ